ครับ คลิปนี้จะสอนการใช้ระบบ e-money นะครับของกระปุก ก่อนอื่นเลย ขอแจ้งให้ท่านทราบว่าณวันที่อัดคลิปนะครับ ท่านสามารถโอนเงินได้จำนวน 650 ปอนด์ก่อนที่จะ submit เอกสารให้ทางกระปุกนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วการ submit เนี่ยก็คืออยู่ในหัวข้อของ ID document อยู่ตรงนี้เองนะครับ ท่านสามารถจะถ่ายรูปพาสปอร์ตแล้วก็อัปโหลดมาให้เราได้เลยที่นี่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เรายังเป็นครั้งแรกอยู่ ท่านสามารถโอนได้ 650 ปอนด์นะครับ หรือว่าถ้าอยู่ในส่วนของยูโร ท่านสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับ ว่าในครั้งแรกเนี่ยโอนได้เท่าไหร่นะครับ หากล็อกอินเข้ามาได้แล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้สมัครสมาชิก หรือว่ายังไม่ล็อกอินเนี่ย ก็สามารถจะไปหาข้อมูลเรื่องการสมัครสมาชิก หรือว่าการล็อกอินได้จากวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ในโอเค ถ้าสมมติว่าท่านทราบแล้วว่าจะโอนเงินไปให้ใคร แล้วก็จำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาเริ่มกันเลย กด send money โอเค ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค เนื่องจากว่า Account เนี่ยยังไม่ได้กรอกข้อมูลส่วนตัวลงไปเลยนะครับ เพราะว่ากรอกแค่อีเมลกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ทางระบบก็จะขอข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ว่าท่านอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเรามากรอกกันตรงนี้นะครับ กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ครับ โอเคครับ เราก็กรอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นนะครับ เป็นผู้ชายนะครับ เชื้อชาติไทย อยู่ลอนดอนนะครับ บ้านเลขที่ 25 อยู่ถนนชื่อถนนเมนสตรีทนะครับ postcode อะไรนะครับ แล้วก็มีอาชีพอะไรนะครับอันนี้กรอกเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ แล้วก็เกิดที่ไหนนะครับ ท่านอาจจะเกิดที่อังกฤษเอง หรือว่าเกิดที่ไทยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดอัปเดตครับ โอเค ตอนนี้ก็จะถึงหน้า make new transaction นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย หลังจากท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวตะกี้นี้ไปแล้วเนี่ย เวลากด send money เนี่ย ก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ในหน้านี้เนี่ย ก็ท่านสามารถเลือกว่าท่านจะใช้บัตรเดบิต หรือว่าเครดิตได้นะครับ ครับสำหรับบัตรเครดิตหรือเดบิตนะครับ ดูยังไงนะครับ ถ้าเป็นวีซ่านะครับ ณ ตอนนี้กระปุกเนี่ยรับบัตรวีซ่าจะเป็นวีซ่าเดบิตนะครับวีซ่าอิเล็กตรอนมาสเตอร์การ์ดเมโทรแล้วก็ซาวฟอร์ดนี่คือของทางเยอรมันนะครับถ้าเป็นมาสเตอร์การ์ดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเครดิต ถ้าเป็นวีซ่าเนี่ยก็จะระบุไว้เลยว่าเป็นเดบิตหรือเป็นเครดิตนะครับ โอเค ต่อไปมากรอกข้อมูลนะครับ ในชั้นนี้จะโอนโดยใช้บัตร debit card นะครับ ประเทศที่จะรับเงินคือประเทศไทยนะครับ โดยใช้ Bank Deposit ที่เมืองไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยท่านสามารถจะคำนวณเงิน ได้จากการ ใช้เงินไทยเป็นหลัก หรือว่าใช้เงินอังกฤษเป็นหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยท่านอยากโอนเงินเพื่อนให้เพื่อนสัก 20 ปอนด์นะครับ ท่านก็กดเป็น GBP แล้วท่านสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ ครับ ส่วนถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะ โอนเงินเป็นไทยคำนวณเป็นไทย ท่านก็กดเปลี่ยนเป็น THB แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ได้ นะครับ โอเค อย่างในกรณีนี้เนี่ยท่านก็จะโอนเงิน จำนวน 1,000 บาท นะครับ ซึ่งเป็นเงินปอนด์คือ 20.4 ปอนด์นะครับ ค่าธรรมเนียม 1.5 ปอนด์นะครับ ท่านต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด 21.91 ปอนด์นะครับ โอนไปให้ใคร โอเค เดี๋ยวเรามากรอกข้อมูลดี โอเคครับ หลังจากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่นี้ก็คือจะกรอกให้คุณสุทธิพงศ์นะครับ เป็นแบงก์กรุงเทพนะครับ สาขาไหน เลขบัญชีอะไรนะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อคุณสุทธิพงศ์ได้ที่เมืองไทยนะครับ เป็นความสัมพันธ์ยังไงนะครับ เป็นคุณพ่อ เป็น คุณแม่ เป็นสามีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อส่งเงินไปทำไมนะครับ แล้วก็กด continue โอเคครับ เขาก็จะสรุปดูความเรียบร้อยให้ดีอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะกด send ตรงนี้นะครับ หลังจากกด send แล้วเนี่ย เขาก็จะเลือกว่าท่านจะ ใช้บัตรอะไรในการ โอนนะครับโอเคในที่นี้จะใช้ Visa Debit นะครับ ก็กด Visa Debit หลังจากกด send แล้วเนี่ย แล้วก็หลังจากกดเลือกแล้วกด send แล้วเนี่ย ก็จะถูก ส่งมาที่หน้านี้นะครับ โดย ท่านต้องกรอกข้อมูล ก็คือตามที่เป็น billing address นะครับ ซึ่งจริงๆก็คือ ที่อยู่ตาม bank statement ของท่านนะครับ ถ้ากรอกไม่ตรงเนี่ย มันก็จะตัดบัตรไม่ได้นะครับ แล้วก็กรอกหมายเลขบัตรนะครับ กรอกวันเดือน กรอกเดือนแล้วก็ปีที่หมดอายุนะครับ กรอก security code นะครับ แล้วจากนั้นก็กด Pay ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมากดกันเลย โอเค หลังจากกดแล้วเนี่ย โอเค มันก็จะทำการ ครับ หลังจากมันผ่านหน้าจอที่เป็น Bank Verify เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกลับสู่หน้าจอนี้นะครับ โดยเห็นได้ว่า balance เนี่ยมีขึ้นมาแล้วนะครับว่าลบ 21.91 ปอนด์นะครับ ท่านสามารถไปดูตัวประวัติการโอนเงินได้ที่ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็จะได้ว่าเนี่ยเป็นจ่ายแล้วนะครับ เพศก็คือจ่ายแล้วนะครับ ให้ใครนะครับจากใครให้ใครนะครับ โดยใช้การ์ดอะไรนะครับ ท่านสามารถจะตรวจเช็คได้จากตรงนี้นะครับว่าตอนนี้สถานะเป็น in process นะครับ ถ้าโอนสำเร็จนะครับ มันก็จะขึ้นไปเป็น complete นะครับ ดูจากตรงนี้ได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ